สวัสดีครับ สนามโคกแมงเงาคุยเมงครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2567 ครับ วันนี้มาดูความเคลื่อนไหวการพัฒนาของเจ้าก้องไกลครับ ว่าจะพัฒนาขึ้นหรือไม่ครับ วันนี้ก็มารับชมไปพร้อมๆกันครับ ไม่มีตัดแต่งไม่มีต่อเติมวิดีโอนี้แต่อย่างใดครับ เป็นแบบไหนก็แบบนั้น ขันมากขันน้อยก็จะอยู่ประมาณนั้นครับ วันนี้ขึ้นตัวเดียว เดี๋ยววันหน้าจะลองขึ้นคู่ขึ้นหลายๆตัวให้ดูครับ นี่แหละครับ เขาละเจ้าก้องไกลครับ ไปแล้ว 43-44 วินาทีครับ เป็นยังไงฮะ พัฒนาขึ้นหรือไม่ หรือว่าแย่ลง หรือว่าเป็นยังไงฮะ ก็ลองวิเคราะห์ใส่กับหลายๆคลิปครับ ขอเน้นย้ำวันนี้เป็นวันที่ 8 ครับ วันนี้จะให้ชมสัก 5 นาทีครับท่านผู้ชมครับ ว่าจะเป็นยังไง เขาจะก้าวหน้าหรือจะถอยหลัง ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันว่าจะรุ่งหรือจะร่วง หรือว่าจะเด่นหรือว่าจะดับครับ ก็มารับชมไปพร้อมๆกันครับ นี่แหละฮะ เขาละเจ้าก้องไกลมาไล่ดูประวัติเขาหน่อยครับ ว่าเขามาจากไหนที่ไปที่มาของเขามายังไงครับสำหรับเจ้าก้องไกลครับ อายุตอนนี้ก็เกิดวันที่ 30 มิถุนาครับ เกิดวันที่ 30 มิถุนาครับ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ 7 แล้วครับ เดือนนี้ 30 เดือนนี้ก็ 7 เดือนครับ นี่แหละครับ เจ้าก้องไกลครับ ส่วนพ่อของเขาก็คือเจ้าก้องจักรวาลครับท่านผู้ชมสถิติของพ่อเขาปีที่แล้วก็ 90 ดอกครับ สายพันธุ์ของเขาก็สายพันธุ์ของเจ้าทองคำ 77 ดอกในสมัยนั้น สมัยนั้นนี่ก็หมายถึง 3 ปีที่แล้วครับ ที่นครราชสีมาเขาได้แชมป์ประเทศไทยครับ เจ้าทองคำส่วนแม่พันธุ์ของเขาครับ แม่พันธุ์ของเขาก็คือเหล่าเมียบนยโสธรของเสียแมนจังหวัดยโสธรครับ ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ที่ได้ให้แม่พันธุ์ดีๆส่งลูกดีๆมาให้ครับนี่แหละครับ ก็เป็นสายทองคำบวกกับเมียบนยโสธรครับนี่แหละฮะเจ้าก้องไกลครับ เดี๋ยววันต่อไปก็จะขึ้นคู่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมกันครับ มันมีหลายประเภทครับไก่บางตัวขึ้นตัวเดียวจะขัน บางตัวเห็นถ้ามีคู่หรือว่าคู่แข่งหลายๆตัวแล้วก็ ขันน้อยลงก็มีหรือว่าไม่ขันเลยก็มีมีแต่เล่นก็มีครับนี่แหละฮะมันต้องดูหลายๆองค์ประกอบหลายๆอย่างครับท่านผู้ชม บางตัวก็ เก่งแต่ขันอยู่ในสุ่มในพื้นดิน เวลาขึ้นคอนขันไม่เป็นกลัวตกคอนก็มีครับมันมีหลายประเภทครับ นี่แหละฮะสำหรับค่ายโคกแม่เงาขอเรียนว่าเคย พัฒนามาตั้งแต่20กว่าดอกครับ ผมเริ่มมาจับมาเลี้ยงไก่แจ้ก็ได้ประมาณ3 ปีปีนี้ก็น่าจะปีที่3ปีที่4ครับปีที่4ครับ เดิมแต่ก่อนก็เคยเลี้ยงไก่ชนครับ ก็เลยลองหันมาเลี้ยงไก่แจ้แต่ผมว่าไก่แจ้มันดีอย่างหนึ่งว่าไปแข่งขันมาแล้ว ไม่ต้องมารักษาหน้ารักษาตัวเขา ไม่ได้เจ็บไม่มีบาดแผล ถ้าไก่จัดจริงๆขันจริงๆก็คือแข่งทุกวันก็ยังได้หรือวันเว้นวันก็ยังได้เลยครับไก่แจ้ผมก็ชอบตรงนี้แหละครับ นี่นะฮะก็มารับชมไปพร้อมๆกันเจ้าก้องไกลครับตัวเขาจะโตหน่อยครับตัวนี้ นี่นะฮะ ของ สายทองคำบวกเหล่าเมียบนยโสธรครับ ยังไม่เคยไปสนามจริงครับตัวนี้ นี่นะฮะเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ว่าตั้งแต่เป็นตัวไก่มาก็ยังไม่เคยอาบน้ำสักทีวันนี้ถ้าแดดจัดๆก็อาจจะลองอาบน้ำให้ดูครับ นี่นะฮะ ถ้ามีสนามใกล้ๆแถวนี้นี่ผมก็อยากเอาไปลองอยู่ครับนี่แหละครับเจ้าก้องไกลครับ ฝากท่านผู้ชมติดตาม เป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งตัวของค่ายโคกแม่เงาคุยเมงครับท่านผู้ชมครับเจ้าก้องไกล ฝากติดตามครับว่าจะมีผลงานหรือไม่จะโดดเด่นหรือไม่ครับ ตอนนี้ก็เกือบ5 นาทีแล้วครับวันนี้ให้ชม5 นาทีครับท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเน้นย้ำวันต่อไปครับวันต่อไปจะลอง ขึ้นคู่หรือขึ้นหลายๆตัวให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมกันครับ นี่นะฮะ5 นาทีแล้วครับท่านผู้ชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ